ไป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 ดิ <laughs> ไปดิเร็วส้นตรวจละ จะส้นตรวจแล้วปั่นไปดิปั่นไป ปั่นกว่าโชว์ปั่นก็ได้ ปั่นกว่าแล้วปั่นกว่าแล้ว ปั่นไป ไปนี่ ปั่นกันแล้ว <coughs> ไปทางไหนไปทางนี้ ไปทางนู้น
บ๊ายบาย
ไปดิ ปั่นกัน ปั่นมาปั่นมา ไอ้ไปไหนแล้ว เออไปไปนู่นไป มาทางนี้มา มาทางนี้มา มาดิ อะไร มาเนี่ย มาเนี่ย ลงเอาดิลงเอาลง เออ โอเคมา